เซรั่มสูตรใหม่ล่าสุดที่ RD ของเราพัฒนามาให้ว่ามีในเรื่องของนวัตกรรมอะไรด้วยนะคะที่อยู่ในเซรั่ม
ก็จะมีตัวนวัตกรรม encapsulation นะคะ ก็จะเป็นตัว Multisol Multi Layer ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีการ encap สารเข้าไปด้วยกัน 3 ตัวนะคะ ก็จะมีกรดแลคติก resorcinol แล้วก็ตัวเปปไทด์ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทั้ง whitening anti aging แล้วก็เรื่องการแพ้การระคายเคืองเนี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยมีผล
อ๋อ คือครบหมดเลยที่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารสกัดเนี่ย ค่อนข้างมีความเห็นผลที่เข้มข้นมาก แต่เราจะทำยังไงให้เข้มข้นแต่ไม่ระคายเคืองก็คือเป็นในเรื่องของตัวนวัตกรรมนี้ใช่ไหมคะก็คือพูดง่ายๆว่าเซรั่มสูตรใหม่ของเราเนี่ยเห็นผลสารสกัดจัดเต็ม
ใช่ค่ะ
แต่ใช้กระบวนการตัวไฮโดรโซลในการที่จะค่อยๆปล่อยสารสกัด
ปล่อยสารเข้าไป
ให้เข้าที่สู่ผิวหน้าของเราแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้